เปิดตัวนางเอก เปิดตัวนางเอก
อ๋อรู้แล้ว ตัวนางเอกแล้วพระเอกมาแล้ว
อ๋อเปิดตัวนางเอกแล้วพระเอก
พระเอกมาแล้วอ่ะเดิ
เออ
นเลยพระเอกก็มาเหมือนกันเฮ้ยเบิ้งมาถูขายังเนาะ เอาไป อย่าไล่จะเบิ้งอันนี้เบิ้งมาถูขายัง เอาไปเดินเดินอ่ะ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 เดินเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาตอดขาเบิ้งมาตอดขาดูมัน
ตอนนี้เราก็แยกย้ายจับกลุ่มกันไปซ้อมลำแต่ละเมือง
ยังจมอยากจอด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 อยู่เนี่ยอันเนี้ย
ถ่ายคลิปอยู่
จมอย่างจอดจอด อ๋อสัมผัส
อ๋ออำเภอเกษตรวิสัย
นาฏศิลป์
ก็ไม่ได้ยิน สัมผัสยังน้อง
เอาไว้แก้ว
ว่าเป็นเดือนสัมผัสไปแล้วเจ้า
คนบ้านเดียวกัน
อันนี้ก็คือทีม พ่อกับลูกนะคะก็ทายให้อย่างให้บ่ได้หลายนะคะพ่อแม่ ก็คือวุ่นวายแท้ เอาเปิดตัวนางเอก เปิดตัวนางเอกกับพระเอกนะคะ Amazing Thailand ค่ะพ่อ อันนั้นจะฟัง พ่อพญาแม่พญาเด็กวัดเด็กยังนะคะ เฮ้ยน่ารักแต่อยากเล่นน้ำอ่ะคันเขียว
เมืองนี้ก็บ่รู้ว่าเมืองไหนนะคะ
เมืองกบค่ะ
เมืองโก
เมืองกบ เออเมืองนี้คือมีแต่ผู้หญิงค่ะมีแต่ผู้สาวซ้ำหน่อยซ้ำใหญ่ หนูกลับบ่ได้เป็นหยังค่ะ
ไม่ตอนนี้เขาเป็นนางเอก
ไปอยู่
อันนี้เป็นโตอย่าง
ไปเตยค่ะ เป็นโตไปเตย ไปร้องเพลงซื่อ
เมืองอย่างค่ะ เมืองโก
ๆเมืองกบค่ะเบิ่งจากเบ้าหนานะคะ อย่างคือยืนมากหลายถึงใจเพื่อนถึงใจเพื่อน อ้ายนางเอก
ต้องไปศัลยกรรมให้มันงามก่อนหนูก็เลยตอบว่าต้องไปเปลี่ยนทางยังไหม
เฮ้ยตลก บอกเพื่ออยากเป็นนางเอกเขาเลยต้องไปงามก่อนนะคะ
การที่มาใส่
เพราะพ่อแม่ขอตังค์
ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
หยอกค่ะหยอก
เรื่องข่าวกำกระดับ
นางเอก
ที่เป็นไปในทางแดงน้ำผ้าไปลองไปที่เมืองเปงจาน มวนม้วนได้เลยผู้ขา
อำเภอเปงจานมาจ้าพ่อแม่จ้า
ตอนนี้ ปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะลำเรื่อง เถ่ากำกาดำนะจ๊ะ ถ่ายได้เพื่อนไทยนะ ว่าคนไทยเต็มอยู่
คือมีกรรมทำไมพญาใหญ่น้องบุญเฮือง เป็นพญาของเมืองอยู่เปงเหนือป่าอยู่เปงเหนือจานพี มีลูกโตดำปีพอปานกามาเอาอัง
อันนี้พ่อพญาเด้อค่ะ
ผู้เป็นแม่แห่งสังผู้เป็นแม่แห่งสัง
ดู YouTube
หาแต่ทางไล่เท้าหนีบ้านดอกข้างดอกข้างวัง กาดำเอ้ยในใจพ่อนี่ตั้งอยากเลี้ยงเบิ่งอยู่เด้อคำ แม่นผิวปานกาดำพอบ่สนละคำเว้า
อันนี้พ่อพญานะคะนั่น แม่พญา
พอบ่สน
คือแม่ลูกลุงนภาบ่ค่ะ
นอคำ
แล้วก็ ผีวัดเป็นเฒ่ากำกาดำนะจ๊ะ
เว้า
หนูว่าปีนี้น่าสิเป็นลำเรื่องที่ม่วนมากมากแล้วแบบเป็นอีตลกเบิดเรื่องเลยก็
อ๋อลูกน้ำเทพไทยผู้เป็นใหญ่บักทาน แต่ตัวดำปานกาเกิดมามีปมย่อยเฮ็ดให้นางลาน้อยบ่พอใจสั่งลูกอ่อนอยากให้เนรเทศเท้ากาดำหน่อยนาง
เป็นตาเบิ่งมากมาก ขนาดบ่เว้าเนี่ย ขนาดบ่เว้าเนี่ย
เจ้าบ่รู้ตัวลูกแน่บ่
เออขนาด อันนี้ขนาดไม่พูดนะนี่
เรื่อง
ตลกแล้ว
โหนทำนายไว้ บักกาดำมันบ่ดีมันเป็นกาลี
พระเอก อยากเรียนน้ำมา
กาลีได้สีม่วงเนาะมันสีม่วง
YouTube YouTube YouTube
ดูผู้สาว
เออ
มาเกิด
ฮะ
<laughs>
อิหยังอ่ะ
ผีป่าบ่เอ้ย
เกิดหยังขึ้น
ที่ให้ผู้ชีเดียด
เอ้ย เกิดหยังขึ้น โอ้โห
กระซางแม่ขี้เดียดมันสัวมันไปค่ะสัวอยากเลี้ยงมันเป็นบ่สัวมันไปเลี้ยง
เฮ้ยก็ว่าจังซั่นล่ะ เอาละเอาละเอาละแม่นสิดังจังไดก็ต้องเฮา
เป็นตาม่วนนะบ้านพุ่นน่ะ
สิไปเรื่องมันพอ
<laughs>
ไปผู้ใดมีเวียกมีงานหยังก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดไปลูกไปเดี๋ยวพอสิเว้ากับแม่เองดอกไป
อลังการอีหลีค่ะไปเป็นตาม่วน
เวลาแม่เบาสองคนเนี่ย อันนี้ทางแม่ดิทางแม่ character ตรงข้ามตัวนี้ก็คือ พอ
หรือเอาผู้ชายมาลองโคกจนลืมหน้าที่บ่
อิหยังวะ <laughs> เดี๋ยวฉันหยอกเบิ่งก่อน
โอ้ยยาขอโทษพระธิดาบ่ฮู้ว่าพระธิดาสิลอยมาเลยบ่ได้มาต้อนรับทั้งยาไข้บ่สำบาย สนอกพระธิดาอีหล่า
ย่าจ๋าให้รุ่นนี้ถามย่าอีหลีแหน่เถาะ ย่ามีลูกมีหลานมาอยู่นำบ่ในบ้านหลังนี้
เอารุ่นนี้ คือถามจังซั่นล่ะลูก ย่าก็อยู่แต่ย่านี่ตัวสิมีผู้ใดมาอยู่นำจักแหล้ว ตอนหมู่ฉันฟ้อนอยู่คือบ่มีผู้ชายมาฟ้อนเกี่ยว โอ้คือมี จักแล้วตอนหมู่ฉันฟ้อนอยู่คือมีผู้ชายมาฟ้อนเกี่ยว โอ้ลำแล้วฟ้อนแล้วก็หายไปเลย
อ๋อ อันนี้กะหนูว่าน่าสิม่วน
มาหลอกพวกฉันโอ้ยผีอย่าผี
ผียันผี
ไปพวกน้องๆเฝ้ากลับคำมาผีสิรับท่าน ยายอย่าลืมห้อยมาไล่ไปฝากเสด็จพ่อเด้อ
โอ้ว้าว อ้ายยูทูบ
ไม่ค่ะนางเอกค่ะ
อย่าหายมันคือน่ารักใช่ไหมอันนี้คือนางเอกมันนี่ค่ะ
หน้าจอมสวน
โอ้ย
เอาหายเร็ว
เอ้าเฮ้ย
อย่างค่ะนี่คือ
หมดอะไรไม่รู้
ปีนี้สวยขึ้นนะคะ ดูปีนี้เขาเป็นสาวหุ่นผอมเพรียว
ส่วนนะ
ใช่
หอมเมา ยูเป็นได้นี่
ยุเป็นหน่อยสุด
ได้แบบที่ไหนยูเป็นแน่
เข้าบอก เอ้า
บรรยากาศค่ะอันนี้
จับ
แม่นั่งทั้งเจ็ด
แม่นางเจ็ดเนี่ยคือผู้ให้ใช่ไหม
อย่างนี้เมื่ออย่างนี้
เออเจ้าอะแค่
พ่อไม้ลูกดก
พ่อหมายลูกดกอันนี้พอนะคะ
อันนี้ลูกเบิร์ดไม่มาเนี่ย
มาค่ะวันนี้ห้องนี้มาเรียนบทกันนะคะ บรุ เอาแล้วนางรุ่นนี้นั่นเด้ว่าสิแล้วตัวนี้ของเขาบรุอะ
อีหลาเป็นผู้เริ่ม
ไปวัดค่ะไป
ไปสิเป็นผู้ฟ้อน
ค่ะพ่อแม่แล้วหนูขออนุญาต ลำก่อนอันดับแรก เมืองเขาคือคนหลายใช่ปะ ที่ไปตี เออเบิ่งอันนี้เมืองพวกหนูเลยค่ะโคตรหลายค่ะ นี่ครูบาวสามคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต
หาบุญเผยยังบ่ได้มาเป็นเสื้อดอกแนว
เป็นอย่างเนี่ย
เป็นกบค่ะ อันนี้พ่อหนูเด้อันนี้พ่อหนูเด้ ค่ะหนูขออนุญาตปิดคลิปนะคะขอบคุณพ่อแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ